บอกเอาสวิงสอด มา จะเข้าไหมเนี่ยแบบคุณ
เฮ้ยลุงทำไมมันไซส์อย่างเงี้ย
เออ
ด้วยไซส์นี้ยังตักอ่ะ
งับ
<laughs> หิ้วขึ้นก็ได้แล้วมันหนา
คุณผู้ชม
มันเข้าลึกอยู
เออ่ก็อยากให้รู้ไงว่ามันไม่ได้สะดวก
นี่ เนี่ยมันตักยาก
มันได้จะดูบอก
ไม่ตักยากไม่ใช่ตักง่ายๆถ้าผู้ชมดูอ่ะ
ว้าวพอดีกระชัง <laughs> พอดีสวิงโอ้ย
พอดีสวิงเห็นไหมนะ สวิงกับ
เมื่อคืนผมก็จอดตกตรงเนี้ย
ตัวสายไง
ฮะ
โอ้โอ้มันจะดีดนะ
โอ้ ครับสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ พามากู้เบ็ด กับผมนะครับต้อมคนทำมาหากินกับลุงน้อยปลากดคังนะครับผมก็ซึ่งให้น้องเมย์เก็บมาแล้วได้ 1 2 3 4 5 5 คันนะครับผมลุงน้อยอยู่ข้างล่างกำลังขึ้นเรือมาให้น้องเมย์เป็นคนเก็บนะครับกินแล้วครับ1ตัวครับผมเดี๋ยวเขาลุ้นว่า วันนี้จะได้ เยอะไหมได้หลายตัวไหมเพราะว่า หมายนี้เรามากันบ่อยเราก็เจอกันเยอะนะครับผมวันนี้จะเต็มเรืออีกหรือเปล่านะครับผม ลุงน้อยมาแล้ว
อยู่เปล่า
อยู่น้องเมย์บอกอยู่
เช็คแล้วอยู่แล้ว
โดดลงไปเลย
เอาแล้วลุงน้อย
ดำ
โหดูสายลุงดิ
<laughs> น่าจะได้ดำนะลุง
ได้ดำ
น่าจะได้ดำนะ
นะ เช็ดไอ้ เช็ดหน้า
เราจับดูจะชนะผมหรือไม่แต่เห็นหาย 2-3 คันแล้วนะแถวเนี้ย
เช็ดหน้ากล้อง
เมเช็ดไอเลนนะ
ไม่ดำที่สุด
ตรงไหนไม่อยู่ตรงไหน
ได้แล้ว
อย่าเพิ่งนะลุง ไม่โกน
นั่นน่ะไอ้ผ้าชุดเนี่ย
อย่าเพิ่ง อ๋อ
ดูก่อนอ้าวโอเค ไอ้ต้อมหลอกให้ดำอีกแล้วเนี่ยค่ะ
แน่แน่นู่นป่าลาบข้างในนู่น
ฮะ
<laughs>
ดำน้ำก่อนนะครับ
รีบดำไปไหนไม่เช็คดูก่อน ปกวี
โอ้หัว
กลัวเผื่อผัวโผกหัว
สายด้วยไง
ลึกนี่ไหม
มันลึกๆนะ
ใครบอกอย่าให้ใช้ซิ่งหน้ายาวถ้าซิ่งหน้ายาวแล้วมันชอบพันปลา มันเลยลำตัวมัน ชิ่งหน้าอย่างสั้นของผมผมไม่ต้องดำ <laughs> แต่ขโมยเห็นหาย ไหนละ เออ
เอาขึ้นใต้เรือนี่
หก <laughs> ปุ้งเลย
ออกไหม
ลำจะมีลำมะเรือ
ออกไหมยัง
นู่น เกือบกลับดาวติดเรือว่ะ
<laughs>
ลุงไม่กลับที่เดิมอ่ะ
เออไม่ตามสายกลับเดิม แน่ๆบอกแล้วให้ชิงหน้าสัก80เท่ากับผมอะพอดี
FC บอกต้องใช้สวิง
ลุงจะตักยังไง
เดี๋ยวดู ว่าจะตักยังไง
ถ้าเป็นผมผมไม่ตักอะดำอย่างเดียว ถ้ายกอย่างลุงแดงไม่ไหวนะลุงแดงกระชากอะหลุดหมดนะ วันนั้นกระชากปลาเขาเลยเรือ
เลย
<laughs> เดี๋ยวจะหลุด
อะไรนี้กัน
นั่นแน่
ก็บอกเลยเรือแสดง ไม่พูดกันครึ่งวัน
<laughs>
เควียงยังไงก็ไม่รู้แต่เควียงปุ๊บนะแต่ขอหักนู่นลงน้ำไปเลย
นั่นแน่แกกระชากไง ต้องค่อยๆนุ่มๆนวลค่อยๆยกขึ้น ถ้ามันดิ้นเราก็ทิ้งคืนไปใหม่แล้วก็จับมาใหม่ น่าจะมีไซส์นะดูคันนะดูเนี่ยนะแต่กระแทกเบาๆอะ
มันไม่
ไซส์ของผม
เข้าของแง่ ไหม
โอ้ไซส์เดียวกันทำไมมันคอกนี้มันมาเยอะจังวะ เด้สวิงไหม สวิงไหม
เขาบอกว่า FC บอกเอาสวิงสอด มาจะเข้าไหมเนี่ยมากินเลย
เฮ้ยลุงทำไมมันไซส์อย่างเงี้ย
นี่
กินของผมก็ไซส์เนี่ย
ให้5 โลก็พอแล้ว4 โล5 โล
4 โล3 โล
ไม่4 โล
สู้ไอโดผมเปล่า
ใส่เรือต้องมี
เอา
โอเคแต้มแรกนะครับเจ้าผู้ชมอ่ะให้นี่
เรือผมเนี่ย
มันต้อมได้กี่แต้ม
ผมได้3 4กับชโดเดี๋ยวลงไปนี่อีกประมาณ5
โว้
<laughs> ไม่รู้วันนี้ผมโม้ได้แล้วอะ ผมได้3 ตัวแล้วครึ่งคืน
ทีนี้อย่าถ่าย เราจะ
ออกไปแล้วนะ
บิดออก
เนี่ย
ไม่ใช่น้อย
เดี๋ยวอ๋อลุงน้อยถึงนู่นละเดี๋ยวเก็บคู่ลงไปนี่เพราะเห็นมันหายไป 2-3 คันอยู่นะ
ลุงเก็บไม่ร้อน
น่ามีตรงนั้นนะคัน ใต้เนี่ยคัน
มันไม่ได้
ใช่พี่มันหายมันเนี่ย
ฝั่งนู้นก็
เนี่ยขาไม่ช้ำเนื้อ
ภาคจึ๊กจึ๊กจึ๊กจะตัว
โอเคโอเค
ตาไม่ช้ำ
ดูดิดูดิดูดิ
กินคันไม่ถอนด้วย
คันไม่ถอน
วันนี้เราเอาไซส์
นี่
แกงไปก่อนนะช่วงนี้ <laughs> ยังไม่เจอไซส์ใหญ่เลย
นี่
อ๋อผมใหญ่กว่านี้
ใช่เหรอ
โอ้
นี่มันก็จะมีการ
มีตักด้วยไซส์นี้ยังตักอ่ะ
นี่ งับ
<laughs> ไซส์โลอ่ะไซส์นี้ยังตักอ่ะ
เอ้ยเป็นไงเนี่ย
โอ้
เขาบอกใครใช้สวิง เต็มลำแน่วันนี้เขาดู
<laughs> ไซส์เนี้ยนะ
ไอ้เนี่ย
โอ้โห วันนี้เป็นวันหาปลาที่ไม่ค่อยจะภูมิใจเท่าไหร่นะ
เฮ้ยเหยื่อเล็กมันก็ต้องกินตัวเล็กเหมือนนะ
เพิ่งเก็บได้ไม่เท่าไหร่เอง
เออ
แต่มันตัวเล็กไง วัดผลตั้งแต่เมื่อคืนเราได้3ตัวก็ได้ไซส์3โล เนี่ยพอเรามาลุงน้อย2ตัวก็เจอไซส์โล3โล
เขาบอกให้ใช้สวิงตัก
ใช้ ต้มอ่ะอร่อยไซส์เนี้ย
เอา เอ๊ะขนาดนี้เยอะๆมันทำไมไม่กินเบ็ดให้เมวะ
ใช่มันไม่กินเบ็ดฝรั่ง
เออวะ
ไม่กินเหยื่อหมัก
เหยื่อไม่ดีมั้ง
ดี ปลามันไม่ยอมออกมาข้างนอกเอง นะครับผม
โอเค
ไปลุยกันต่อนี่ชะโดผม
ตัวต่อไป
โอ้ยังไม่ตัวไหนสู้ชะโดผมไม่ได้เลยเนี่ย
นะ ไอ้หรือ
ยังอยู่รอดนะลุง
อะไร
เหงือกยังแมบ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 อยู่ ทั้งคืนอ่ะ
ไอ้โดถ้ามันไม่ถูกน้ำมันก็ไม่เป็นไร
ใช่นั่นแหละ เอาอีกแล้วคุณลุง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  เอาเลย
ไงบ้าง
เป็นไงบ้างยังไม่เจอเลยของผม
ว้าย
เก็บไปแต่เมื่อคืนแล้วนั่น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 หางแดง เห็นแล้ว
ไอ้โด
กดหางแดงไงโดหางแดงได้ไง <laughs> โดหางแดง ขันไม่ถอนด้วยไง
ไม่ถอนนะ
กินยังไงมันอ๋อมันถอย
ถ้ามันอ่อนเนี่ยมันตีเข้าไป
มันถอย
ใช่
โอ้พันยาไหนอะตัวปลาเอ้ยอยู่เฮ้ยมีไซส์อะ ไหนยังจะตักอีก
บอก
<laughs> <laughs> ช้อนหางใช่ไหม เดี๋ยวขอ หิ้วขึ้นก็ได้แล้วมันหนา มันเข้าลึกอยู
ก็อยากให้รู้ไงว่ามันไม่ได้
่
เนี่ยมันตักยาก
สะดวก
มันได้จะดูบอก
มันตักยากนะไม่ใช่ตักง่ายๆถ้าผู้ชมดูอ่ะ มันเข้านะครับท่านผู้ชม
ต้องเอาพายช้อนมาตักกับลุง
เข้าก็หลุดพอดีนะ
อย่าไปเชื่อใครนะครับว่าเอาไอ้นี่ซ้อนง่ายนะครับยากนะ
เอาพายช้อนอะมาตัก เอา ยามันไม่ไปอะ
จะพาคนล้มด้วยแหละ
แกะปลามาเลย
ตักยากนะท่านผู้ชมไม่ใช่ง่าย มันก็บอกให้ผมเอาสวิงตักดูนี่มันเข้ามาอะไร ไม่เข้านะครับดูเยอะ
เอาไปตักปลาหมอปกติฮะ
ว่าอะไรสวิงดูมันคาบสวิงที่จะหัก
กัดสวิงอีก สูสีนะ3 แต้มเท่ากันแล้วนะ
แหมเป็นไงเล่า
แต่เหมือนข้างล่างเมื่อลุงเมื่อคืนมันหายไปคันนึงอ่ะขับขึ้นมา น่าจะมีตัวนะ
มันมีตัวกินนะแต่มันกินเหยื่อเราหมดเลย
ผมว่าไซส์นี่นี่
มันหลุดอ่ะ
นั่นเนี่ยตัวมันไซส์เนี่ยเปล่า ตัวเล็กมันโฉบอ่ะ
แล้วมันไม่กินเหยื่อหมัก
ก็ว่าทำไมไม่กินเหยื่อหมักแล้ว ทำไมจำนวน ไซส์ตัวทำไมมันเล็กลงอะลุง
เฮ้ย
ก็วันที่เรามามันใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
มันเพิ่งมา
อันนี้เพิ่งเดินทางเนาะ
เพิ่งเดิน
เหมือนแบบได้ยินเสียงฟ้าร้องอะไรประมาณเนี้ย
ทาง
มันเริ่มเดินทางมา
หรือมันเพิ่งออกลูกมา
โตไวนะ2 วันนั่นนะ <laughs> โอเคไปลุยต่อ ถอยมาถอยมา ถอยมา ไม่ถอนอีกแล้ว ตัวมันไม่ใหญ่อ่ะมันคันไม่ถอน มันไม่ตื่นเต้นเลยวันนี้ <laughs> แต่ละตัวไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ ว้าวพอดีกระชัง <laughs> พอดีสวิงโอ้ย
แล้ววิ่งกัน
ไซส์ เหยื่อก็ตัวเล็ก
เนี่ย
ปลาก็ตัวเล็ก
เป็นไงล่ะอย่างเงี้ย ตัวขนาดนี้เห็นไหม
อ๋อ
ชนะไหมเนี่ยวันนี้ ชนะแล้ว
ยังผมเหลืออีก2 คัน
โว้ย
2 คันยังเหลืออีกตัวหนึ่งอะ
ใจเลย
ถ้า2 คันตัวหนึ่งก็คือตอนนี้ยังมีลุ้นสูสีนะ ดูเบ็ดผมก่อนนี่23 คัน ของลุงร้อยเท่าไหร่
เก็บมานั่งแทนเลยไม่
104 เกือบเข้าสวิงพอดีนะผมใส่เบ็ด
ทีหลังเอาพายช้อนมาจะได้ตัวใหญ่ ลุงเอาสวิงเล็กมามันก็ได้ตัวเล็กให้ตักกันดิ
ดูปลาดุก100เนี่ย
เห
นะ
วันนี้นี่ปลาดุกเหลือเลย
ลือน้อยเดียว
เดี๋ยวหน่อยดิ
เนี่ยผมว่ามันผิดที่ปลาดุกแหละ
ใช่
แต่ถ้าปลาดุกดีผมว่าน่าจะ
นะใช่ปลาดุกใจได้
ได้เยอะนะ
ลูกใหญ่ได้กี่ตัวเนี่ย
นั่นเนี่ย ผมปลาดุกผมใหญ่ผมยังได้ 3
ดูที่นั่นสองตัวนะไอ้แจ็คเอ้ย สองตัวได้ไหม
<laughs> จะเอาตัวไซ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้แจ็คดูนะ
จะเอาตัวไซส์ 7-8 โล
สองตัวสองตัว7
<laughs> ตัวเดียวก็ไม่ได้7 โล
สองตัว8
เนี่ย
เข้าไง
ไม่รู้พี่ แน่นเปื้อ
อะไรนะ
ลองดึงเมื่อกี้แล้วแน่นปึ๊กเลย
แล้วมันไม่รับๆอ่ะ
แต่ไอ้นั่นน่ะข้างบนน่ะ ตัวหนึ่ง
เห็น ไว้
ลุงยังไม่เอาเลย
ไม่เอา
<laughs> มันเข้าไปข้างในอย่างงู้น เนี่ยไอ้ตอนกลางหัวค่ำอ่ะ หูขึ้นมามันยังไม่กินมาตอนกลางคืนที่ผมมาเปลี่ยนเหยื่อแล้วผมมาตกปลากระเหลืองอ่ะมันตึง น่าจะเป็นปลากดอ่ะ ถ้าไอโดมันไม่น่าละไอโดมันต้องกินตั้งแต่กลางวันดิ
โดนตัวปลาหลอก ดึงก็ไม่มา ตูดคันอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ
มีอะไร หลอกปลาก็หลอกดึงก็ดึงแน่นไอ้ตัวนี้มันขัด
มันขาด แล้วมันหนักไหม น่า
ฮะ
ลุงบอกว่าปลาหลอกปลามันไม่ได้หลอก
ไม่แต่มันแน่นเลยไง
คนน่ะหลอกไป
คนหลอกเนี่ยเห็นไหมบอกเมื่อคืนนะผมมาเปลี่ยนเหยื่อผมยังว่ามันสายมันตึงอยู่ผมก็ขี่ขึ้นไปข้างบน อันแน่อันแน่ จัก ไซส์เดิมไง
ไม่เดิน
<laughs> วันนี้มา
นี่มันก็สวยอยู่นะ
ใจสวย
มันก็สวยอยู่มันก็น่าตลกไง
ใจสวย
มันคอกเดียวกัน
มัน
สาม ได้
<coughs> ใช้ได้ใช้ได้
เขาวัด
เอ้ย <laughs> ทีหลังเอาพายช้อนมา สวิงมันก็พอดีกับปลาปลามันก็กินตัวเล็ก
นี่ท่านผู้ชมนะอย่าว่าผมนะนี่มาแล้ว
แต่ตัวสวยนะเนี่ยสีสันสวยงามเลย
โอ้ยประตูคันมันติดไอ้นี่หน่อยเดียว
ก็ผมเห็นมันตึงแต่เมื่อวานแล้ว เพราะว่าผม
ไม่หนูจับแล้วมันไม่มาเลยมันแน่นเลย
ก็ใช่ คันมันขัด
เพราะเมื่อคืนเห็นมันตึงแต่เมื่อคืนแล้ว
เนี่ยชนะแน่นะเนี่ย
ไปห้า
เนี่ย
แต่น่าแล้วของผมหมดแล้วอ่ะ
มันไม่ได้ ตัวตัว
จึกๆกับไซส์เดียวกันแน่นอน
เดียวกัน
ของลุงเลยสะพานไหมหรือว่า
โตกว่าใช่ไหม
เลยสะพานไหนโว้ยไม่ถึงสะพานหรอก
ไม่ถึง
ไม่ถึงแค่เองตกเบ็ดเมื่อวานนะ
เดี๋ยวจับข้างบนเดี๋ยวก็งับจับข้างล่างสิ เนี่ยจิกอย่างเงี้ยในมือผมนะ นี่ปลาลุงน้อยนะเนี่ย
เฮ้ยชนะแน่เนี่ย
ชนะแล้ว
ชนะแน่
ชนะแล้วโอ้ถ้าแพ้ผมก็เกินแย่เลยแหละเบ็ดผมมีแค่เนี้ย
แย่ แจ็คมึงสามตัวเปล่า
<laughs> ไปข้ามฝั่งไปดูตัวนู้น เพราะว่าตัวนู้นก็ลุงบอกว่ากิน ก่อนที่ลุงจะ
ดุบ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 
พังแล้ว
เปลี่ยนสายมั่งก็ได้นะบางอันมัน เส้นแล้วอะ จะเป็นเส้นไหน
อันนั้นก็ยังไม่ลงไปได้ดูเลย อันนั้นน่ะมันตึงเปี้ยคันเบ็ดอยู่อย่างนั้นมั้ง ปักอย่างนั้นน่ะ เนี่ย เรานั่งทับไปอันหนึ่ง นี่ครับ ตึง เข้าไป ได้
อ้าว
ปลาก็ต้องออกไปโน่นปลาไม่ได้มานี่ เนี่ยเห็นเมื่อคืนเห็นสองตัวนี่แน่
นอกนั้นก็ไม่
เมื่อคืนเห็นสองตัวเลยแหละที่มันกินนะ ดึงอยู่ เพราะว่าเมื่อคืนที่ผมลงมาตกปลากดเหลืองก็เห็นคันนี้มันกิน แล้วขากลับไปก็เห็นคันนู้นกิน
ใช่เหรอ
แต่เห็นสองคันนะที่เหลือไม่ได้ดู ดูอยู่แต่ก็ดูผ่านๆ แต่คันนี้ก็ เห็นมัน ลงตึงอย่างเงี้ยแต่เมื่อคืนแล้ว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
แน่แน่ น่าจะมีไซส์อยู่โอ้ยถ้าตัวใหญ่ๆมากมันจะไม่รูดไปเลยลุง ดูรวบไปทางนั้นนะไม่มีอะไรให้แน่นเลย เดี๋ยวก็ไหลออก แน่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 ไปไกลอย่างเงี้ยน่าใหญ่นะเนี่ย นั่นนั่นน่ะเฮ้ยมีไซส์นะเนี่ย
เนี่ย
มีไซส์เนี่ยเออ7-8 โลมาแล้ว หรือเปล่า
มีใจติดอะไรวะ
ติดปลาดำ
นะ เขารู้ไปแล้ว เขารู้ไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวดูสายไปดู ติดหญ้าแล้วมั้งนะ หายไปแล้ว มีปล่อยมา เป็นไงเห็นปะ
ติดอะไร
ไปไกลจัง
เดี๋ยวลุงกำลังมา รอลุงดับแป๊บนึง เราไปไม่ได้ถ้าเราไปปุ๊บเราก็จะเลยลุง นั่นเฮ้ยดึงแรงอยู่นะเฮ้อ เฮ้อใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ลักษณะนี้ นั่น ไม่เล็กนะเนี่ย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 
เยอะอยู่
เนี่ยเนี่ย ไม่เล็กนะเนี่ย
ว่า เหรอ ยัง
เนี่ย
เดี๋ยว
มีไซส์มีไซส์ มีไซส์
ได้เดี๋ยวเอาไปอะไรก่อน นี่ได้2 โลวะ มี2 ตัว
เฮ้ยทำไมกระชากแรงจังนึกว่าตัวใหญ่
แต่ว่ามันออกไปข้างนอกมันจะชักอะไร
ไปเลยนั่งลง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
บับ
มาแล้ว หนีบลุงนะ หนีบลุงนะหนีบลุงนะ
ยังไงล่ะเต็มลำ
เต็มลำ ถ้าปลาดุกดีกว่านี้นะจะได้เยอะกว่านี้นะ
ใช่ต้องเป็นปลาดุกใหญ่
<laughs> ปลาดุกไม่ดี เดี๋ยวถ้าไม่มีที่ไปเข้ามาซ้ำมัน
ต้องไปดูปลาดุกใหม่ปลาดุกนี่ไม่ได้เรื่องอะ
ปลาดุกนี่ไม่นี่
มาก็อย่างนี้แหละ
โอ้ยกว่าจะมาได้เราก็ซ้ำได้แล้วเขาไม่ลงเราหมดแล้ว
อันนี้ปลาลุงน้อยหมดเลยเนี่ยปลาเราไม่มีสักตัวเลยมีแต่ปลาชะโด
เอ้าผมบอกแล้วตอนเช้าอ่ะอย่า ตอนเช้าเราต้องเหลา ไหม มัน <laughs> เต็มลำไหมลูก
ไซส์กำลังน่ารักน่ารัก เต็มลำน่ารักเลย เอาละครับ อยู่เปล่า เอาอยู่เฉยเอาอยู่เฉยอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเอาออก มีไซเนี่ย
อุ้ยใสสวยเมื่อคืนผมก็มาตกปลากดเหลืองตรงเนี้ย
เป็นไงเล่า
มันไม่กินของผมอ่ะ
สวิงตักอยู่ที่จะตักเข้าไม่ได้
เอา จะตักเข้าไปเนี่ยไซเนี่ย เอาคุณลุงเอาอย่า เฮียจะตกน้ำ <laughs> จะเอาพี่เขาลงน้ำให้ได้เลยลุง <laughs> จะเอาพี่เขาลงน้ำให้ได้เลยอะ โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
เป็นไงแล้วแพ้ดิ
ตัวยังใหญ่
แจ็คตัวนี้ได้นะ
ตัวนี้ได้
มันกินน้ำมันคืนแล้วเนี่ยเจ้า
เมื่อคืนไม่ได้กิน
ฮะ
ผมมาตกปลามันไม่กิน
เหรอใช่เหรอ
ไม่กินเมื่อคืนไม่กิน โอ้โหแจ๋ว สุดยอด
บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อใช่ไหม
<laughs>
ถ้าบอกว่าให้ดื้อก็ดื้อเลยใช่ไหม บอกว่าอย่าดื้ออย่าดื้อ
เมื่อคืนผมก็จอดตกตรงเนี้ย
โอ้มันจะหนีบนะ
โอ้ มี10
วันหน้ายังจะไป
โอเค เสร็จ นี่ครับผมขอขอบคุณพี่เขาเอามาขึ้นให้ด้วยนะครับผม <laughs> เกือบหล่นน้ำ <laughs> ไปโอเคไปแล้วครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับ จอดนานเลยผักปิดทาง
ไม่ได้ออก
อ๋อ
กลับบ้านเพื่อน
ครับ